สวัสดีครับกิติ ThaiTime Channel ครับ วันนี้มาส่งบ้านให้ลูกค้าอีกหลังนึงครับ ในอำเภอท่ามะกาจังหวัด กาญจนบุรีครับ แต่อยู่ใจกลางไร่อ้อยเลยครับ บ้านหลังนี้เพื่อนๆจำได้ไหมครับ เป็นบ้านทรงปั้นหยา นะฮะกระดาษหน้ากว้าง เก้า เมตร ลึกถึง สิบสอง เมตร โอเคครับ โอ้โห สูง สองเมตรยี่สิบ เสาหน้า แปด ครับ โครงการของเกรียงไกรบ้านน็อคดาวน์ของลุงกำนันจรูนในจังหวัดกำแพงเพชรครับ บ้านหลังนี้โหสุดยอดเลยนะ ออกหลายครั้งแล้วหลังเนี้ยมีคนสั่งแบบเนี้ยหลายครั้งแล้วก็มี อ่าหนึ่งซุ้มบันได สองระเบียงหน้าหลัง หนึ่งห้องรับแขกเป็นรูปตัว L แล้วก็สามห้องนอนตอบโจทย์ลูกค้าเลยครับหนึ่งห้องน้ำครับ พูดตรงนี้ไม่รู้เรื่องนะไม่เห็นเห็นภาพเราไปดู เยี่ยมชมภายในแล้วกันนะไปดูด้านในบ้านน็อคดาวน์ วันนี้ส่งอีกแล้วครับ จริงๆแล้วส่งส่งเรื่อยๆนะฮะส่งเรื่อยๆแต่ว่าบางครั้ง กิติก็ไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆเห็น วันนี้มาส่งอีกหลังหนึ่งเป็นหลังเขาถือว่าพื้นที่ใช้สอยนี้เยอะมาก นะฮะ ก็ร้อยกว่าตารางอะตารางเมตรอะลองคูณดูนะลึกสิบสอง คูณด้วยเก้าโอ้โหเยอะนะฮะ นะมีหนึ่งซุ้มบันได ซุ้มบันไดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณสามเมตร ตรงนี้ระเบียงนะ อยู่ที่ สองเมตรห้าสิบคูณ เจ็ดเมตร นะเจ็ดเมตร ขอโทษนะหกเมตรผมพูดผิด <laughs> อ่ะเริ่มเพ้อแล้วเริ่ม ซุ้มอ่าระเบียงนี้อยู่ที่ สองเมตรห้าสิบคูณ หกเมตรครับนะเป็นรูปตัว L พนักพิงตรงช่วงหน้าบ้านก็จะเป็น ก็เรียก ลูกกรงนะ ส่วนวิธีการทำพวกมานั่งหรือว่า พวกนี้จะทำอีกสไตล์หนึ่งคล้ายๆแบบแนววินเทจนะฮะไม่มีลูกเล่นอะไร ตั้งใจทำให้เป็นแนววินเทจแบบ เข้ากับทรง ประยุกต์ก็มานะฮะจริงๆแล้วจะเรียกปั้นหยาเนี่ยก็ไม่ถึงนะถูกนะ เป็นไทยประยุกต์ดีกว่านะครับ นะแต่ว่าประยุกต์ด้วยเข้าด้วยกัน นะด้านหลังก็จะมีระเบียงด้วยอย่าเห็นพนักพิงนั่งนะ แต่คลิปนี้ขอโทษนะมันห้องน้ำยังไม่แล้วเสร็จเดี๋ยวประมาณสัก สามสี่ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้วผมชิงถ่ายก่อนเพราะว่ามันเริ่มมืดนะฮะ นะเริ่มมืดมองภาพอาจจะมัวมัวครึ้มๆหน่อยเดี๋ยวเราไปดูด้าน ฝั่งด้าน ขวามือถ้าหันหน้าเข้าหาตัวบ้านนะ อีกหลังหนึ่งวันนี้ที่ทีมงานเกรียงไกรบ้านน็อคดาวน์นะมาส่งมอบให้ลูกค้านะครับ นะกิติก็พยายามอัปเดตให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ โอเคครับนี่คือฝั่งด้านขวานะครับมีหลังคาหลบนะฮะเวลาฝนตกลงมาแทนจะโดน ฝาบ้านเต็มๆก็ไม่โดนเพราะจะมี ชายคาบ้านหรือว่าหลบออกมาอีก นะฮะตั้งตัวบ้านเลย นะครับโอ้โหสวยมากหลังนี้ครับ ระบบไฟพร้อม นะลุงกำนันทำให้พร้อมเลยรูติข้อถกลงด้วยนะครับนะตรงนี้ก็คือ สี่เสาไฟตะเกียงมีสี่นะครับแล้วก็ ตีฝ้าเพดานหักออกมาด้านหน้านะฮะหักเป็นไม้แผ่นเดียว นะครับเป็นไม้แผ่นเดียวตีแบบแนวเรียบเข้าแบบรูปแบบจันทันเอียงลงมานะครับนี่คือฝั่งด้านขวา ส่วนตัวด้านหลังบ้านเนี่ยผมไม่ขอถ่ายให้ดูนะเพราะว่ามันเข้าไปถ่ายทำยากมากเห็นไหม นะมีกระท่อมมีต้นไม้อยู่ถ่ายไปก็ มองไม่ชัดเจนเดี๋ยวผมไปยืนข้างหลังบ้านดีกว่า นี่ฮะเสาหน้าแปดนะครับมีเสาผสมผสานอยู่สามเสาสามชนิดนะครับมีไม้เต็งไม้แดงแล้วก็ไม้ประดู่นะครับ การวางคานวางเสวางรอดใต้ใต้ท้องถุนบ้านเนี่ยก็สูงมากครับสองเมตรยี่สิบนะครับ อยู่ที่ความพอใจของลูกค้าด้วยส่วนนี้ตอนนี้ทีมงานกำลังทำอยู่ก็คือ ห้องน้ำครับพื้นที่ตรงนี้ห้องน้ำนี่สองเมตรคูณสองเมตรนะครับตรงข้างหลังนี่ก็จะเป็นระเบียง เพราะฉะนั้นพื้นที่ใช้สอยในการนั่งด้านหน้าบ้านแล้วก็ระเบียงหน้าระเบียงหลังเนี่ยโอ้โหเนี่ย ลูกค้าชอบมากแบบนี้ อันนี้คือฐานล่างนะฐานล่าง เสานี่เยอะมากนะฮะเสา ฝั่ง ทั้งหมดสี่โซนนะฮะโซนละ ห้าเสา ยี่สิบกว่าเสารวมทั้ง เสาบันไดเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในดีกว่า ผมไม่ต้องพูดข้อมูลเยอะนะครับเพราะคลิปเนี้ยคนดูเยอะแล้ว คนเห็นเยอะแล้วแต่ว่ามันยังไม่แล้วเสร็จวันนั้นนะครับเป็นไม้ดิบอยู่ ก็สีก็ยังไม่ได้ลงมากมายฮะตอน
บันไดช่างทำ
ทางขึ้นนะครับถ้าวัดจากกรอบนอกนะฮะหนึ่งเมตรสามสิบ นะห้าขั้นบันไดวนซ้าย นะครับไม่มีบางขั้นนะ สรุปว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรตกก็กวาดลงไปข้างล่างได้เลยไม่มีบางขั้นนะครับแล้วก็ความเท่ากรอบในด้านในก็หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับนี่คือบันไดชานพักอยู่ที่อ่าหนึ่งเมตร อ่ายี่สิบคูณสองเมตรชานพักพนักพิงไม่มีนั่งนะฮะ ฝั่งด้าน ด้านฝั่งโน้นไม่มีแต่ฝั่งด้านนี้มีนะ ก็ตรงนี้ก็หนึ่งเมตรยี่สิบพนักพิงนะนั่งเล่นตรงนี้ได้ครับถ้าคนไหนติดตามช่อง ThaiTime Channel ก็จะเห็นบ่อยกิติอัปเดตบ้านของลุงกำนันไว้ใน channel เรื่อยๆนะฮะเวลาไปส่งลุงก็จะให้ผมไป ตามห้อยตามไปให้เห็นเลยว่าเราไปส่งจริงๆนะฮะแต่แค่บอกไม่บอกบ้านเลขที่นะบอกแค่อำเภอก็พออันนี้ก็อำเภอท่ามะกาวันนี้อีกวันหนึ่งพื้นที่ใช้สอยตรงระเบียงตรงนี้พนักพิงเป็นรูปตัว L นะ ก็ด้านหน้าสามเมตรห้าสิบ พูดผิดนะสามเมตร <laughs> ด้านข้างก็สองเมตรห้าสิบนะครับ ส่วนพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ก็คือ หกเมตรคูณ อ่าสองเมตรห้าสิบ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ฝ้าเพดานนะวันนี้ผมถ่ายช้าๆคลิปอาจจะยี่สิบนาทีผมรู้ว่าคนไหนซื้อบ้านต้องดูจบส่วนคนไหนไม่ซื้อบ้านดูเพื่อความบันเทิงเก็บข้อมูลไว้สักวันหนึ่งซื้อบ้านอยากได้บ้านก็ เข้ามาใน channel ของกิติ ThaiTime Channel หาข้อมูลมีบ้านหลากหลายกว่ากว่า สองร้อย สามร้อย แบบนะฮะที่ลงไว้ใน channel ให้ลูกค้าดูนะครับขึ้นมาข้างบนนะฮะระเบียงก็ตีฝ้าอย่างที่ผมบอกนะมีไฟซาลาเปาไฟทรงกลมนิ้วสามดวงเลย ไฟนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะ ไม่กินไฟนะครับถึงดวงใหญ่ก็ไม่กินไฟดวงด้านหน้าก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันเป็นไฟตะเกียงสี่เสาก็สี่ดวงนะครับไม่มีดาวไลน์อยู่ข้างหน้านะครับส่วนลูกค้าจะเพิ่มเติมก็ได้นะคุยได้นะครับนี่คือช่วง ระเบียงนะฮะความพิเศษของบ้านหลังนี้อย่างที่ผมบอกมีระเบียงหน้าหลังซึ่งไม่มีใครสั่งมากมายนะเอามาดูที่ผมบอกนะครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ความพิเศษมันมีอยู่สามอย่างสามอย่างความพิเศษแรกเลยครับก็คือ นะฮะ ประตูเรามีประตูหน้าถังสำรองไว้ด้วยนะฮะอยู่ฝั่งนี้ประตูหน้าถังสมัยก่อนก็เรียกว่า สมัยพูดแบบทางการหน่อยก็เรียกประตูเฟียม มีต้องบทหนึ่งสองสาม พับไปฝั่งขวาฝั่งซ้าย สามบานนะฮะสามบานนะฮะช่องใหญ่ ส่วนประตูตรงนี้ก็คือประตูที่จะเป็นทาง เขาเรียกทางเข้า ห้องนะฮะเข้าห้องใหญ่นะส่วน หน้าถังเนี่ยสำหรับคนแบบต้องการเปิดโล่งนะครับ ความสูงอยู่ที่สองเมตรนะครับประตูเล่นด้วยกระจกกรอบเบิร์นนะฮะคล้ายๆแคปซูลยา ส่วนที่เหลือก็เป็นลูกฟักนะครับความกว้างของประตูอยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบสรุปว่า สไลด์ไปขวาสไลด์ไปซ้ายนะขวางละแปดสิบเซนนะ โอเคครับโดยเฉพาะห้องรับแขกนะ พิเศษที่สองก็คือห้องรับแขกเป็นรูปตัว L โอ้โหใช้งานเยอะแยะเลย ตรงกลางก็ทำเป็นเขาเรียกห้องโถง ฝั่งด้าน ถ้าหน้าตัวบ้านด้านซ้ายก็ทำเป็นห้องรับแขกวางโซฟงโซฟาวางตู้เย็นได้สบายเนี่ยเป็นพื้นไม้มะค่านะครับแผ่นใหญ่หน้าสิบหน้าสิบหายากแล้วเป็นไม้แผ่นเดียวนะฮะ ที่เห็นฟ้าฟ้ามัวมัวคือช่างนายช่างเขาขัดไว้ ลงสีไว้เรียบร้อยแล้วขัดไว้รอกิติถ่ายถ่ายจบเดี๋ยวลงสีแล้วลงเงาอีกทีหนึ่งก็จบ เราก็กลับกันส่วนห้องน้ำเดี๋ยวเราทำประมาณสักสามสี่ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้ว ห้องนี้เป็นห้องรับแขกที่มองไปด้านตรงนะจากที่ประตูไปด้านท้ายอ่ะเจ็ดเมตรครับ เจ็ดเมตรครับแล้วมองไปทางด้านขวานะครับสามเมตรห้าสิบครับ หมายถึงว่าความลึกนะฮะสามเมตรห้าสิบแต่หน้ากว้างนะอยู่ที่เจ็ดเมตรครับขอโทษนะพูดผิดอีกแล้วหกเมตรครับนะเพราะว่าฝั่งนู้นสาม ฝั่งนี้สามก็เป็นหกเมตรนะครับ สรุปว่าหน้ากว้างหกลึกเจ็ดเป็นรูปตัว L ครับแล้วก็มีห้องนะจะเห็นเฟียห้องหัวมุมหนึ่งห้อง นะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของห้องแต่ละ ส่วนของ บ้านหลังนี้ครับ ทรงไทยประยุกต์ ปั้นหยานี่แหละก็เรียกว่าดัดแปลงออกมาออกมารูปแบบสวยงามมากครับนี่ฮะผมถ่ายช้าๆนะฮะสำหรับนักเลงที่จะซื้อบ้านนักเลงเอาไม่ได้นักเลงนะพูดยังไงพูดคนที่จะซื้อบ้านนะครับโอเคครับนะไอ้เป็นทางเลือกครับเห็นไหมระบบไฟลุงจัดการไว้เรียบร้อยแล้วแต่สายเมนเนี่ยต้องเจ้าของบ้านต้องทำเองนะโอเคครับแต่ว่าเราเนี่ยทำไฟไว้ให้เรียบร้อยบริการให้ลูกค้าเต็มที่เลยครับนี่ฮะการตี ฝาบ้านก็คือตีแบบ เฟี้ยมนะฮะหลุมก็เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีไฟทรงกลมนะฮะไฟ แอล อี ดี ไฟทรงซาลาเปาเป็นรูปคล้ายๆท้องเรือสี่เหลี่ยมครับ หน้าถังเป็นยังไงเฟี้ยมเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ นะครับหน้าถังก็คือ เวลาเราต้องการพื้นที่กว้างๆนะครับเราเข้าทางฝั่งตัวใหญ่แล้วเราก็อยากจะเข้ามา สำรวจไม่ใช่ฮะให้มันกว้างขึ้นนะครับเกิดว่ามีอะไรขึ้นมาอย่างขึ้นบ้านใหม่แล้วผมเปิดหน้าต่างให้หมดเลย เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าต่างให้ดูนะครับ ครับนี่คือประตูหน้าถังอ่าพับฝั่งละสามบานนะท่านผู้ชมจริงๆแล้วผมคือผมอยากเปิดให้ดูว่ามันรูปแบบสวยงามนะครับแล้วก็จะมีตัวเกี่ยวไว้ข้างฝา นะครับนี่คือหน้าถัง รูปแบบจะเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่น้องผู้ชายเขาทำให้เพื่อนๆดูฮะอ๋อพับเลยพับเลยพับให้หมดเลย เดี๋ยวผมปิดเองเดี๋ยวโอเคครับไหนๆก็ทำแล้ว นี่ฮะลักษณะของพื้นที่ใช้สอยครับกว้างขวางไหม เราเดินออกจากตัวบ้านเราก็มาตรงนี้เลยครับมาระเบียงหูบ้านได้บรรยากาศเลยนะเจ้าของบ้านนะนั่งมอง ด้านหน้าด้านข้างเห็นหมดเลยนี่คือบรรยากาศของบ้านหลังนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมดูนะ ส่วนหน้าถังอย่างที่ผมบอกเห็นไหมพื้นที่ว่างโล่งไหมสวยไหม นะฮะบ้านไม้บ้านปูน นะครับไม้ใหม่ไม้เก่าเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน ถ้าไม้ใหม่นะผมอยากแนะนำเลยครับ โครงการที่กิติไปถ่ายทำมาสาม สี่สิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบปีไม้แต่ละชิ้น แต่ถ้า บ้านไม้เก่า ไม้เก่าต้นทุนมันก็จะลดลงมาราคาก็ถือว่าสู้ได้นะครับส่วนไม้ใหม่เนี่ยสำหรับคนที่สู้ราคานะโอเคครับนี่คือตรงระเบียงเป็นรูปตัวขอโทษนะเป็นห้องรับแขกเป็นรูปตัว แอล นะครับ ส่วนห้องเนี่ยผมไม่สามารถเข้าได้เลยนะ นะผมเปิดแล้วนะผมเข้าไปไม่ได้เพราะว่านายช่างน่ะเขาทำสีไว้เห็นไหม เขาทาสีไปแล้วผมไม่สามารถเหยียบย่ำได้แล้วครับหน้าต่างเป็นบานวีโก้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ตรงนี้สามเมตรห้าสิบคูณอ่าสามเมตรนะครับ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะฮะฝาเฟียม วงกบวางในระดับหกสิบเซนนะครับไม่สูง อ่าแล้วก็ ระบบต่างๆนะก็จัดบริหารจัดการให้นะลุงกำนันจรูนนะครับนี่ฮะฝ้าเพดานก็เป็นหลุมสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีไฟซาลาเปา แอล อี ดี มีไฟดาวรายเนี่ยสี่ดวง นะล้อมรอบห้องฮะนี่คือห้องนอนห้องที่หนึ่งครับเดี๋ยวเราไปห้องนอนห้องที่สองครับ ตอนนี้ผมออกมาจากห้องนอนห้องที่หนึ่งนะผมนับถือว่าห้องแรกนะฮะห้องแรกนี้ห้องที่สองการทำประตูก็คือบานเฟี้ยมนะฮะบานเฟี้ยมไม่มีกระจกครับนะฮะโอเคครับนี่คือหน้าห้องเป็นประตูลูกบิดนะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ชื่นชอบลูกบิดก็เปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองได้หาช่างในพื้นที่มานะครับห้องนี้นะครับเหมือนกันผมเข้าไปไม่ได้นะเข้าไม่ได้แต่ผมส่องให้ดูได้ครับนี่เห็นไหม ลักษณะเหมือนห้องนอนห้องที่หนึ่งห้องแรกนะครับ นะหน้าต่างก็เป็นบานวีโก้ด้านหน้าสามบานด้านข้างก็อีกสามบานนะครับจะเห็นว่าไม้เนี่ยโอ้โหห้องสวยงามมากครับนั่นคือห้องนอนห้องที่สองมาดูห้องนอนห้องที่สามครับอยู่ตรงนี้เลยครับถัดมาจากห้องแรกครับ นี่ฮะผมก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะห้องนี้นะเพราะว่านายช่างก็ลงสีไว้แล้วลงห้องไว้แล้วผมไม่สามารถเข้าไปเหยียบย่ำได้แล้วครับ นะแต่ว่าผมพยายามส่องให้ลูกค้าเห็นนะครับระบบการระบบวางไฟนะฮะปลั๊กไฟนะฮะห้องนี้พิเศษนะฮะห้องนี้พิเศษนะพิเศษที่ว่ามีประตูเปิดไปด้านหลังได้มีห้องน้ำเห็นไหม นะห้องน้ำสามารถทะลุไปห้องน้ำได้เรามีห้องน้ำด้วยนะบ้านหลังนี้นะครับเห็นไหมฝ้าเพดานนะฮะเป็นรูปสี่เหลี่ยม หนึ่งหลุมลึกอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเซน ฝั่งหลุมหลุมตรงกลางก็หลุมเดียวนั่นแหละแต่ลึกประมาณห้าสิบแล้วก็นอกอีกประมาณสักยี่สิบเซนนะครับก็ถือว่าใช้ได้ฮะพื้นที่ว่ากว้างขวางมองเพดานกว้างเพดานมองหลุมก็ถือว่ากว้างขวางโล่งสบายตานี่ฮะ ห้องนอนห้องที่สาม เดี๋ยวเราไปดูครับ ความพิเศษที่ผมบอกว่ามีระเบียงหลังน่าเนี่ยประตูปิดเปิดทีนี้ห้องเราก็มีห้องน้ำอยู่ข้างหลังด้วย เพราะฉะนั้นเรา เพื่อนๆก็ มา มาใช้บริการห้องน้ำนะฮะห้องน้ำรวมก็อยู่ข้างหลังห้องหนึ่งห้องน้ำครับ ความกว้างพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ก็คือสองเมตรนะฮะสองเมตรคูณ เจ็ดเมตรนะครับเจ็ดเมตรได้ไงจริงๆมันหกใช่ไหมแต่ว่าห้องน้ำเนี่ย ช่วงห้องน้ำมันจะเป็นพื้นที่ตรงนี้เรียกว่าสามเมตรนะ นะพื้นที่นี้ก็เรียกสามเมตรแต่ว่าเราตัดห้องน้ำแค่สองเมตรพอ เมื่อสองเมตรพอตัดออกไปก็ต้องเหลืออีกหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรบวกหกเมตรก็เป็นเจ็ดเมตรครับนี่ฮะลักษณะการทำของทีมงานเกรียงไกรบ้านน็อคดาวน์ครับ ส่วนห้องน้ำวันนี้กิติต้องขอโทษนะครับเพื่อนๆ ห้องน้ำเนี่ยมันยังไม่ได้เสร็จจริงๆสักประมาณสักสามสี่ชั่วโมงถึงจะเสร็จผมเองกลัวขนมันจะตกอะเนาะ แต่ว่าห้องน้ำเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำห้องน้ำนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆบ้านทรงไทยประยุกต์สไตล์ปั้นหยาของลุงกำนันจรูนนะครับผมสรุปบ้านหลังนี้ให้ฟังนะครับบ้านหลังนี้ครับมีหนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งระเบียงหน้าสองสองระเบียงหน้าหลังมีหนึ่งห้องรับแขกนะฮะเป็นรูปตัว แอล มีสามห้องนอนสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรมีหนึ่งห้องน้ำครับตอบโจทย์ลูกค้าครับนะเกรียงไกรบ้านน็อคดาวน์ในจังหวัดกำแพงเพชรครับวันนี้กิติ พร้อมกับลุงนะฮะลุงก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นลูกค้าของลุงนะฮะลุงกำนันจรูนนะครับจริงๆแล้วอายุน้อยกว่ากิติแต่เรียกติดปากตั้งแต่เริ่มต้นมันก็เลยเรียกติดปากอัตโนมัตินะครับวันนี้เรามาส่งบ้านให้ลูกค้าในอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในใจกลางไร่อ้อยครับปลอดภัยสูงไม่ต้องกลัวครับนะฮะอย่าลืมนะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเกรียงไกรบ้านน็อคดาวน์บริหารงานโดยลุงกำนันจรูนดูแลร่วมกับน้องแอนนะฮะเป็นลูกสาวนะครับโทรไปหาน้องแอนสอบถามก็ได้แล้วก็โทรไปหาเจ๊เจ๊รวมก็ได้นะฮะให้ความรู้อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรวันนี้เรามาจากกำแพงเพชรมาส่งให้ลูกค้าอีกหลังหนึ่งนะอย่าลืมนะ กดติดตามไว้แล้วผมจะลงแบบบ้านของลุงกำนันจรูนไว้เรื่อยๆให้เป็นทางเลือกครับถือว่าคนจังหวัดกำแพงเพชรสร้างบ้านแบบมืออาชีพจริงๆครับนะครับสรุปอีกครั้งนะครับบ้านหลังนี้สูงสองเมตรยี่สิบนะฮะมีหนึ่งซุ้มบันไดมีหนึ่งระเบียงหน้าหลังขอโทษสองระเบียงหน้าหลังมี ห้องรับแขกมีสามห้องนอนมีหนึ่งห้องน้ำตอบโจทย์ลูกค้าครับกดติดตามครับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ